สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง ทัช เรซซิ่งครับ วันนี้เราจะมาบอก วิธีการแก้นะครับ แก้ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาเราไขกุญแจ ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูครับ นี่ครับ เวลาเราไขกุญแจรถครับ ไฟติดติดดับดับครับไฟติดติดดับดับนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับติดติดดับดับครับ ต้นเหตุเลยนะครับ มันมาจาก โค้งแจครับโค้งแจมันจะขึ้นขี้เกลือครับนี่ครับเวลาเรา ไขกุญแจไฟหน้าปัดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ไฟหน้าปัดตรงนี้ครับติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ต้นเหตุมันอยู่กับโค้งแจครับมันขึ้นขี้เกลือครับที่สายไฟครับเดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะครับ ผมรื้อเฟรมก่อนนะครับ นี่ครับเราจะ ชี้ให้ดูครับ วันนี้ ผมจะ มาแก้ครับ แก้วิธีการแก้ กุญแจครับ วิธีการแก้ กุญแจรถฟีโน่ ตัวเก่าครับตัวคาบูนะครับ เวลาเราเปิดกุญแจแล้วครับเปิดกุญแจไปแล้ว ไฟหน้าปัดติดบ้างไม่ติดบ้างครับรถตัดติดบ้างไม่ติดบ้างครับต้นเหตุครับอยู่ตรงโค้งแจตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับนี่ตรงนี้ นี่มันขึ้นขี้เกลือครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ยมันขึ้นขี้เกลือ แก้แบบง่ายๆครับเราไม่ต้องไปซื้อ ชุดกุญแจใหม่ครับเราก็แค่ ตัดต่อครับตัดปลั๊กออกแล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปใหม่ครับ ก็ใช้ได้ครับ ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับนี่ ตรงนี้ครับมันจะขึ้นตรงปลั๊กครับ ตรงปลั๊กครับมันจะขึ้นขี้เกลือครับ เนี่ยครับมันจะทำให้ เวลาเราไขกุญแจครับติดติดดับครับ รถก็ตัดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เราแก้ลักษณะนี้ครับไม่ใช่ว่าจะเป็นรถ ฟีโน่ตัวเก่าครับรถ ทุกคันเลยครับรถทุกคันเลยครับ รถทุกคันเลยครับที่ว่าจะเป็นรถสายพานหรือว่ารถมีเกียร์ครับถ้าเกิดอาการเป็นอย่างที่ผมบอกครับลองเช็คดูที่ขั้ว กุญแจก่อนนะครับบางครั้งมันขึ้นขี้เกลือครับ เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับแก้ง่ายๆครับเราก็ตัดปลั๊กออกครับ แล้วก็เอาสายไฟตัดต่อตรงเลยครับก็ใช้ได้แล้วครับประหยัดเงินครับ เดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราตัดต่อตรงกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ เอา พลาสเตปพันครับนี่ครับเราตัดต่อตรงครับเดี๋ยวเตป เราก็พลาสเตปพันนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะลองติดให้ดูนะครับ ดูนะครับ จะติดให้ดูนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับไฟบ้านแจก็จะขึ้นติดตามปกตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะพลาสเตปพันนะครับโอเคครับจบครับเรียบร้อย ยังไงก็ฝากติดตามช่องทัช เรซซิ่งด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับหรือเพจมอไซค์มือสอง ราชบุรี by ทัช เรซซิ่งครับหรือ Facebook ทัช เรซซิ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ